ฟังเด้อเจ้าผมสบังตังเลยพี่มาเห็นท้องใบพี่จะออดออดเราน้ำโจโอ้ยโมหนีจน
โอ้ย <laughs> โอ้ย ก้อนใดแล้วนี่
ฮะ
ก้อนใด
เบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดคิดหาคนแม่นเหรอ
โอ้ยการคิดอีก
คิดหาก่อนหนีก่อน
ผมล่ำผมบ่คิดเด้
เอาว่าคิดจังไหนมันคิดบ่ออก มันก็สิล่ำไปได้สบ่
ผมล่ำแล้วผม ผมล่ำแล้วผมยังคิด
บ้า
หีหน่อยหีใหญ่ คนหีบ่มีนอแต่ก็ว่าไปตัวเนาะ
เอาไม่ได้แล้ว
โอ้ยเดากันเนาะ
แม่นมาฟังเด้ออมผมสบังตั้งไรพี่มาเห็นท้องใบพี่อยากออดออดเว้าน้ำเจ้าวันประสงค์
มีหีบ่เนาะ
ลงเฮียนมาจากบ้านพี่เดินผ่านทางไกลขออภัยเด้อนางระวางมาเห็นหน้าพี่อยากเจรจาเว้าโอ้ยบ่แม่นหนีอีก
บ่หีอีก
บ่แม่นหนี
เอ
โอ้
ย
เออ
ย
มันเลยบ่ได้การแล้วเตือนโตมันคิดบ่ออก
เออ
เอ้า
หีน้อยหีใหญ่ เฮ้ย
แม่นว่าฟังเด้อเจ้าผมสีเล่าก่อนสีให้ฟังเกินแต่ว่ามันจังสีผู้สาวซ้ำน้อย
โอ้ย
เดาค่อยๆมันจังมีแห้งอีหิมหีแดงคือหมากจีพวน
ว้าย เออ
บาดมันหวนคือไข่ห่างหั่งอีหิมหีหลังมึงบ่เคยสียับเข้ามาพี่กูสิสีให้ท่านเสียวให้มันขึ้นเดียวกะได้
เอ้
น้องอยากได้ก่อนสีมันเคยบ่อีเลยเสยไปสีหีไม่
ย เออ
สีหีใหญ่เกินแต่ว่ามันดีห้องโอ้ยโอ้ยว่าตัวเป็นโลกผู้โศกของพี่มาพ่อของนางเล่เล่ว่าอุ่นแก้มปุนวุนจุนน้อยนอนดูผู้กูขังของขากล่องจนฟอนลามาถอกก้อยน้ำขาน้อยปองมา นั่งอ่ำค่าคิดเสียคิดใจคิดอยากได้ค่อยไงมาใส่ตะหนีโจเว้าแล้วโจแต่งกระพ่วมผู้บ่าวมาอ้าปากเป้าหัวเห่าชื่นสมเหลียวบางนมดำปานกี่ผู้อายกี่ลากะโหกี่เหยียดคำดำว่าดำกะหนีสาวแม่ห้างมันอยู่ในละวางก้าวขับข้าข้าหรือเสียวจังใดหรือสีนอนหรือสีนั่งหรือสีทอดป่าเดิงนอนเด็กไอ้โคยโคยก็จำไก่งำนั่งเป่าเหม็นขี่เกียบตายเสลีเล่นเตะลงเองไงเท่านั้นแล้ว
ให้เขาจำใครหำนั่งเฝ้าไปเนาะ
ว้าย
อืม
อันนี้เป็นกลอนโบราณเลยบ่
จักมันโบราณหรือมันหยังแล้ว
จำได้มาใส่บัด
ฮะ
เจ้าจำมาใส่
จำบ่ได้แล้วจักมันหยังตัวหยังแน่แล้วมันสารพัดแล้ว
เจ้าจังไรบ่คอยแล้วเจ้าเนาะ
หยังขอ เดี๋ยวมันว่าเดี๋ยวกันบอกให้เราไปฟัง
ว้าย
ล่ามก
นี่อีกว่าล่ะน่ะ
ฮะ
เอ้าถือว่าเป็นวัฒนธรรมเด้
ว่ากันจังว่าตัว
เออเป็นการวัฒนธรรมความม่วนซื่นจะมองไปในทางแง่ลบแง่นั่นแหม
เออเออ
ก็มองไปในทางบวก
ล่ามก ห้อยนั่นลามก
อืม
เล็กหน่อยว่า
เออเรียกว่าเรียกว่าหรือว่าอยากล่ำไรไปเลย
ก่อนนี่ลำอยู่เถียงนาไปเถอะนะ
เออเออ
ก่อนนี่ลำอยู่เถียงนาเลย
เฮ้ยบ่ได้ล่ำจักแกก่อนนี่
บ่
เนี่ยบ่เคยล่ำจักแกพร้อม
เอาอีห่าไปลำกันนะเจ้า
ห้อยนั่นลามก เอาว่า
รอบ่ได้ล่ำบ่ได้บ่ได้ล่ำจักแก
เขาเอิ้นลามกคำว่าลามกนี่มันหนัก ต้องว่าเอิ้นว่าลำโปก
อืม อืม
ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าลำโปกเป็นลำโปกลำเฮลำฮา
อืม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  อืม
คนฟังก็เฮก็ฮา
อืม
บ่ว่าฟังแล้วซีเรียสอืมแม่นบ่
เออ
คือสอยล่ะ
อย่าไปคิดเล็ก
อืมสอยเขาเจ้าก็สอยไป
ตามหัวมันละติ
เป็นเรื่องเอิ้นว่าโปกสอยโปกสอยนั่นว่าไปบ่มีไผว่าดอกนี่คือ
อืม
ประเพณีอีสานจะมีสอย
วัฒนธรรมของอีสาน อืมอย่างน้อยๆเราก็ได้รับรู้ว่าเออวัฒนธรรมของเราเป็นมาจั่งซี้
อืม อืม
แต่ใดแต่ไร
คันบ่
สอย
แต่พ่อ
ได้สอยก็
สอยสอย
แต่แม่
บ่เป็นหยัง
ไว้อ่ะ
มันว่าสิคอยจับผิดจับนั่นซั้นเราก็สิบ่มีผู้อ่า
อันนี้เออ สืบดิ
สืบทอดอืมอย่างสอยจั่งซี้ก็สิบ่มีผู้สืบทอดคันเราสิไปว่าเอ้ยเว้าหยังลามกจั่งซี้มันก็บ่แม่นคำสอยนี่คือคำเป็นคำเป็นความบันเทิงแสดงได้เล่นได้เป็นช่วงเป็นจังหวะเป็นมีกาลเทศะยามคือจั่งยามลำกลอนลำหยังนี่แหละ
เออสืบทอดต่อไป อืม อืม อืม
อืมอยู่ซื่อซื่อสิไปสอยโลดก็บ่ได้เดะ
มาแล้วน้ำจบแล้ว
คันให้เขาม่วนนำกันไปเลี้ยงควายเลี้ยงหยังให้นำกันน่ะได้อยู่
โอ้แล้วต้นมันใหญ่แท้
อ่าเด็กน้อยขึ้นหลังควายฮ้องก๊ากก๊ากสอยแข่งกันน่ะเออกันนี้น่ะคือความคึกคะนองความม่วนนำเขาก็เป็นเอิ้นว่ากาละอีกกาละหนึ่งกาละเวลาอีกเที่ยหนึ่งเออในความม่วนยามม่วนยามซื่นนั่นล่ะเว้าง่ายๆบ่มีไผมาจำกัดดอกว่าต้องสอยยามใดอืมต้องรู้จักกาลเทศะอืมเล่นนำกันม่วนซื่อๆก็เว้ากันไปแม่นบ่พ่อใหญ่นั่น
แม่น
ครับผมเว้าผมเว้าถูกบ่นี่
เออถูกต้องเลย
ครับผม
มันบ่แม่นน่าเสียหายดอกคำว่าสอยก็ได้มันจะก่อนมันสมัยโบราณนี่มันสอยเป็นเขาเอิ้นผญาย่อยก็ได้
บ่น่าเพราะว่าสอยบ่น่าเสียหาย แต่ว่าแต่ว่าคนภาคพื้นอื่นอาจบ่เข้าใจประเพณีบ่เข้าใจวัฒนธรรมของอีสานก็สิว่ามันโปกว่ามันลามก
เออ มันโผกมันหยาบมันลามกมันก็บ่แม่นลามกมันหมายถึงว่าความม่วนซื่นในภาคอีสาน
เออ แต่ว่าเราต้องมองในอีกแง่หนึ่งครับ อย่างผมเฮ็ดนิทานก้อมนี่เขาเจ้าว่าเออลางคนก็ว่าเฮ็ดเฮ็ดลามกเฮ็ดหยังบ่แม่นนะครับแต่ให้คนอีสานให้เฒ่าแก่ผู้เฒ่าอีสานหรือว่าเฒ่าพ่อเฒ่าแม่ฟังเขาเจ้าว่าอู้มึงเว้าบ่จงมึงเว้าบ่อั่นบ่สุดปานใดวะ
อืม
คือเขาเจ้าอยากให้เว้าตรงๆเว้าให้ตรงๆไปเลยอวัยวะเพศชายเพศหญิงก็ให้เว้าตรงๆเลยบ่ให้อ้อมจั่งซี้แหมก็เลยว่ามันเฮ็ดบ่ได้เพราะว่ามันมีหลายคนหลายเบิ่งหลายภาคหลายภูมิประเทศเบิ่งอืมหลายวัฒนธรรมมาเบิ่งเราอ่าคนอีสานนี่อาจเข้าใจอยู่แต่ว่าคนภาคอื่นเขาเจ้าก็ว่าเอ้ยลามกน่าเกลียดไม่ให้ลูกดูเขาเจ้าสิว่าแบบนั้นแหม
เฟีย
แต่ว่าบ้านเราบ่ว่าแล้วปล่อยลูกเบิ่งเฉยแหล้วอืม
นิทานก้อมร้อนเป็นนิทานเฟียไปจะเลี้ยงลามก
ครับ เอาขอบคุณหลายๆพ่อใหญ่นันที่ลำให้ฟังมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับผม
เออครับครับครับ